เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก
เออ เฮ้ยหนูหนูเอ้ยเฮ้ย มาที่หน่อยเดี๋ยว <laughs> เจออีกแล้ว คุณนายกับคุณหนูกลับมายัง
ฉันบอกแล้วไงลุงว่าที่เนี่ยไม่รับคนงาน ยังจะมาทำไมอีกเนี่ย
อ้าวข้าก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้มาสมัครงานข้าน่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านทุ่งสวรรค์โน่นข้าน่ะทำนา ข้าไม่ได้อยากมาเป็นคนงานบ้านนี้หรอก
โกหกกลับไปไปบ้านเนี้ยไม่ต้อนรับ
เอ๊ะอะไรของเองวะเนี่ยฮะ ข้านะมาหาคุณนายกับคุณหนูไปตามมาไป
ก็บอกว่าไม่อยู่ไงลุง
เฮ้ย เฮ้ยนั่น <laughs> คุณนาย คุณนายครับ โอ้โห โอ้ยคุณนายสวัสดีครับแหม คุณหนูอยู่ไหมครับผมอยากจะบอกว่า
กลับไปซะ ฉันไม่อยากรู้ หรือว่าฟังเรื่องอะไรเกี่ยวกับบ้านทุ่งสวรรค์อีก
อ้าว คุณนายทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ คุณท่านเป็นคนบ้านทุ่งสวรรค์ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการให้คุณหนูอะ
ฉันไม่อยากรู้ เขาจะทำอะไร แบบไหนเพื่อใคร ไม่ต้องมาบอกให้ฉันกับลูกฉันฟัง เพราะว่าเราจบกันนานแล้ว
แล้วพินัยกรรมจะทำไงครับ
ถ้าเขาต้องการที่จะยกสมบัติให้ยายหนูจริง เขาก็คงไม่ตั้งเงื่อนไขแบบนั้นหรอก จำเอาไว้นะ ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวของฉัน กลับไปที่บ้านทุ่งสวรรค์เป็นอันขาด
ไปสิ หรือว่าต้องให้เอาน้ำไล่สาดฮะมายืนขวางหน้าบ้านคนอื่นเขาเนี่ยทุเรศสิ้นดีไป
กลับไปซะ ฉันไม่ต้องการเจอผู้ใหญ่ฝ่ายที่นี่อีก และไม่ว่าที่ไหนทั้งนั้น ควรจะจบเรื่องนี้ได้ละ
ครับ ผมจะกลับไป และจะมาวุ่นวายที่นี่อีก แต่ผมขอเตือนคุณนายว่า คุณนาย กำลังตัดสินใจผิดอย่างมหันต์นะครับ ผมลาแล้วครับ
ทำไมบ้านเงียบจัง หายไปไหนกันหมดเนี่ย น่ารักจัง
คุณหนูจะรับของว่างเลยไหมคะ
แล้วนี่ของใครเหรอ เขาเรียกอะไรนะฉลอมหรือเปล่า ใครเป็นคนให้มา
ใครก็ไม่ทราบค่ะ เห็นบอกว่ามาจากบ้านทุ่งอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะมาของานทำด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาของว่างมาให้นะคะ
เอ้ยนี่เดี๋ยว แล้ว เขามาเมื่อไหร่ ใครเป็นคนเอามา
มาเมื่อวานนี้ เห็นคุยโอ้อวดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ขี้คุยชะมัด แต่เหมือนว่าคุณไพทัศน์น่าจะรู้จักดีนะคะ ค่ะ คุณไพทัศน์ยังสั่งหนูไว้อีกนะคะว่าอย่าให้มากวนคุณนายกับคุณหนูเด็ดขาดเลยค่ะ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก
แล้วจะมาสนใจทำไมตอนนี้ ตอนเขาจะเป็นจะตายอ่ะทำไมไม่มาดูล่ะ
พี่เทพบาดเจ็บเหรอ พี่เทพเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้หมอนี่มันสำคัญอะไรนักหนา คุณถึงได้ตามล้างตามเช็ดมันขนาดนี้
ฉันกับมัน อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
ก็คือเธอ นั่นเองที่ฉันเฝ้าคอยจะพบผู้ชายคนนี้ ที่แสนดีจะรักเธอตลอดไป ก็คือเธอ นั่นเอง ที่เป็นคำตอบสุดท้ายที่ฉันได้เจอ ฉันรักเธอที่สุด